เฮ้ยผมเจอกบด้วยคุณ
ไหนครับ
เนี่ยครับตรงผมเนี่ย วันนี้ก็อ้าว สบายไปอีกวันนึงนะสำหรับ การ ใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความสงบอะไรเช่นนี้นะ
อืมอืมบึ้มบึ้ม
เสียงอะไรเยอะแยะเนี่ยโรงงานอะไรเดี๋ยวนี้มันไม่ทำงานนะ
บึ้ม บึ้ม
วันนี้มันหยุดราชการไม่ใช่ได้ไงนี่
บึ้ม แหมกูกำลังตัดต้นไม้ทำลายป่าอยู่
ว่าวันนี้ก็
ทำลายป่านี่ก็คือแบบประมาณว่า อ่ะคิดว่ากูจะเล่นมุกใช่ไหมที่จริงกูไม่เล่นหรอกพูดเฉย
โอเควันนี้ก็ฆ่าบอสสักตัวแล้วกันนะฟักทองเนาะ
ๆนั่นแหละคือทุกคลิปมึงจะเปิดมาด้วยเอฟเฟกต์อันงดงามตลอดใช่ไหมไปเล่นเอฟเฟกต์ไกล
โอเคนะครับผมสวัสดีครับผมกับรายการ MunGamer นะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมกงย่าครับผมเอาอีกแล้วอยู่กับผมบีตานนะครับผม
ๆผมบีมซ่า เล่นเล่นให้ครบองค์ประกอบไปนั่นแหละ
นะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับบอสที่ชื่อว่า อะไรครับ
ชื่อว่า The Twin สืบสานตำนานมวยไทย
ใช่เหรอวะ ข้อมูลอยู่ด้านล่าง
มาดู
crafting อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับผมขี้เกียจพูดละนะ ก็
เหมือนเดิมทุกครั้งอ่ะโดอะไรวะฟังกันบ้าง
ใช่ ก็บอสครั้งนี้ก็จะเป็นบอสพวกเกี่ยวกับเป็นลูกตาสองลูกตานะครับผมมี
ครับ
เชือกอยู่ร่วมกันนะครับผม เขาบอกว่าถ้าเชือก
ครับต้องเรียกว่า
เขาเรียกว่าอะไรสายสัมพันธ์ร่วมกันใช่ไหมฉันพ่อลูกนั่นเอง
ฮะ เป็นเลือด
นะครับผม
เป็นพี่น้องไอ้สัส
พี่น้องฉันพี่น้องนะครับผมก็ ตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่มีพลังในด้าน
ด้านลบ
ใช่อีกด้านเป็นด้านทุย
โจมตีประชิดโจมตีระยะไกล
ใช่กับอีกตัวหนึ่งที่โจมตีระยะใกล้นั่นเองนะครับผม
ผม
นะ นะครับผมปะก็เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะ
แน่นอนว่าสถานที่เราต้องไปคือ
The Arena นะครับผมเป็น
Arena นั่นเอง
ใช่เป็น part 4ของ Diversity นั่นเองครับผมใครอยากไปดูก็ไปดูได้ฮะลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
ดูได้ Channel กองย่า
ใช่ครับผม Channel คิมฮานนะ
เดี๋ยว
Channel คิมฮาน
Channel ผมนี่
นะ
ตอนช่วงนี้มีแต่ Minecraft นะครับ
ครับผม ครับ
ส่วนบอลก็ไม่ต้องดูนะครับดูบอลโลกไปก่อนนะครับช่วงนี้งดอินาซึมะบอลโลก
ใช่ครับ เฮ้ยผมเจอกบด้วยคุณ
ไหนครับ
เนี่ยครับตรงผมเนี่ย
เอ๊ะ
อุ้ยเชี่ย แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่เนาะก็เราก็ต้องรอเวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับผมเพื่อจะได้ฆ่าบอสกันในค่ำคืนนี้ครับผมไม่เป็นไรครับอยู่ได้อยู่นานครับไม่เป็นไรฮะเราอยู่ได้อีก
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวคลิปมึงจะยาวนะ
ยาว เอาเหรอ
จริงผมมีพลังที่ได้รับมาจาก พ่อของผมเองนะครับผม
ท่านพ่อนะครับผม
พ่อของผมชื่อคันอิม คันหิมคือคันหิมไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันภาษาเป็นโคตรทุเรศเลย
คันหิมเลย
พ่อของผมนะครับ
คินฮามกับคำหิมคำหิมไม่ได้เหรอ
เป็นผู้ ควบคุมตำราแห่งการควบคุม ทวารนะครับเดี๋ยวทวารอะไรวะ
ทวิน
ควบคุมยุทธจักรนะครับทวินสืบสานตำนานมวยไทยครับผมดูวิชานี้ครับวิชา
สืบสาน
เคลื่อนย้ายสุริยันครับ1 2 3เฮ้ย นี่
กูปรับตอนกลางคืนนี่ครับ ปรับซะตอนเช้าเลย
บอกแล้วไงวิชาเคลื่อนย้ายสุริยัน
สุริยะ
เดี๋ยวจะมีวิชา เบี่ยงเบนสุริยะนี่มีหลายวิชา
ใช่
วิชาเบี่ยงเบนสุริยะ3 2 1นี
น่ี่
เบี่ยงเบนสุริยะนะครับ
ก็จะกลายเป็นผู้หญิงทันทีนะครับผม
ครับผมมันเกย์แล้วครับ
เบี่ยงเบนทางเพศ
นะครับ
โอเคครับ
Power of Console นะครับผม
ไม่ใช่มันเป็นพลังของพ่อ พ่อให้มา
พลังของพ่อนะครับ
พ่อให้มา พ่อให้มาดี
พ่อให้มานะครับผม
ครับผม
พ่อครับพ่อสบายดีไหม โอเคครับ พ่อผมก็สามารถติดต่อกันทางจิตได้นะ ประมาณนี้ ผีแม่ง
ไหนขอถามสารทุกข์สุขดิบหน่อยดิ
โอเค ฮะ
ถามสารทุกข์สุขดิบพ่อหน่อยแบบว่า
ถามว่าไงครับ ก็ฝากผมถามครับ
ที่ ที่นู่นแบบธุรกิจสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อโอเคก็ดีเนาะนะครับผม
ใช่ก็
ว่างๆก็มาบ้านมาเมืองเราก็ได้นะครับ
พอผมก็ควบคุมอยู่เบื้องบนแล้วฮะก็โอเค
อืม
พอผมก็ถอดแว่นให้ทุกคนดู โอเค มึงสู้กันเถอะ
<laughs> โอเคครับผมเราจะมาฆ่าบอสกันนะฮะที่ชื่อว่า The Twin สืบซ้ำในมวยไทย
สืบสานตำนานมวยไทย
พออะไรสุดนะฮะโอเค
มึงไปหาโฆษณานี้ให้ได้นะแบบ ก็ตัดต่อนะ
<laughs> โอเคครับผมมาไปฆ่ากันเลยนะบัดนี้ฮะเดี๋ยวผมว่าผมไปฆ่าอีกอันดีกว่า โอเคนะครับผมก็มากันแล้วสำหรับWhat the fuck are you doing man
ผมชูดาวครับชูดาวชูดาว
เดิน เดินแบบ เดินแม่งแบบนะ จากที่เห็นนะครับผมปีกของคุณก้องนะฮะก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมเป็น
เป็นกองทัพอ่ะเดินแบบเป็นกองทัพ ผมเป็น
ปีก super stylish นั่นเอง
ปีกสาย ถ้าอยากรู้วิธีทำอะไรทำยังไงก็เป็นใช้ปีกแมลงครับ
ผมอย่างที่ผม
ใช้ Beetle Wing ครับ
ใช่
แล้วก็ใส่ Rainbow Dye นะครับจะเป็นงี้สวยมากเลยนะครับ
ใช่ผม
หรือจะใส่ Black Dye ก็เทพอีกแบบนะเดี๋ยวใส่ให้ดู นี่นะแต่มันจะไม่เห็นเท่าไหร่
ใช่
ระบบ dye ของเกมนี้ดีมากเลยครับ
ครับผมอย่างเช่นการโดนยิงแล้วก็ตายอะไรประมาณนี้ฮะ
โอ้ ใช่ครับจริงผมจะเล่นเหมือนกันนะครับแต่ช่างมัน
<laughs> โอเคนะครับผม
วิชาบิดเบือน
เรียก
ใช่ป่าวะ
บิดเบือนสุริยะ
บิดเบือนสุริยา
เบี่ยงเบนสุริยะ
บิดเบือนสุริยา
โอเคครับผม
ช่างแม่ง
ขอบคุณพ่อ
วิชาเปลี่ยนเวลาจบป่ะ
ขอบคุณพ่อด้วยครับ
โอเคครับ
พ่อไม่ตอบพ่อหยิ่งไงพ่อหยิ่งไงโอเค พ่อพิมพ์ช้านะครับ
พ่อหลับอยู่ครับ
<laughs> โอเคค่ะบอสเลยเถอะนะ
The Twin has
มาแล้วครับผม
ตอนนี้จะฆ่ายากหน่อยเพราะมันชอบบินหนีนะครับ
ใช่ผม
ก็ฆ่าง่ายแล้วครับมีBoyBandนะครับแต่ละคนนี่ก็ดูไม่เกรงใจมาเลยฮะ
นะครับผม
ปล่อยไฟเขียวมาวิ่งไฟเขียวกลับครับผม
ใช่ผมไฟเขียวมาไฟเขียวกลับผมไฟแดงมาก็ต้องหยุดนะฮะ
ลักษณะบอยแบนด์
โอ้ยกระตุกสัตว์
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้นี่เป็นรอบ
แหละ
ไม่อั้นใช่ไหม
ตายไป
เป็นรอบอั้นอีก
ผมมีปืนนะผมมีปืน
มีหอกอะ
ผมมีดาบเอาหายไปไหนวะ
เดี๋ยวถามว่าทำไมกูไม่ใช้อาวุธโหดทีวะเรื่องกูอะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ ลืมไปลืมให้คนยิงอะ
โอเค
เอาฮัลโหลบาร์ไปฮัลโหลบาร์
ฮัลโหลบาร์โอเคฮัลโหลบาร์ นะครับผมได้2อย่างเหมือนเดิมนะคือ Hollow Bar เนี่ยเหมือนเดิมอยู่แล้วคุณไม่ต้องอะไรมากจะได้ Soft Size นะครับผมมันจะมีของ Destroyer เป็น Soul of Might ใช่ไหม
ใช่
What
ฉันฆ่าตัวตายด้วย
คือ <laughs> เงือบแป๊บนะครับโอเคปะครั้งนี้จะเป็นรอบถนอมตัวเองนะครับผมเป็นถนอมตัวบอสนะฮะใช่ถนอมบอส
ชอบถนอมบอสนะครับ เราสงสารบอสมากครับ
ใช่ครับผมก็จะมาเริ่มกันเลยณบัดนี้ครับ
The Twins has walking ไม่ใช่มาตามไอ้บอสไปนะมึง
อุ้ย ยิงปืนนะปิ้ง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 นะ อุ้ยเหี้ยเอา โอ้ย
นี่คือรอบถนอมนะครับ
ถนอมครับถนอม ทวินเนี่ย
ถนอมจริงอ่ะ BoyBand แม่งไม่ตีอ่ะไอ้เหี้ยขอโทษ
โอ้ย บักฮานโอ้บักฮาน
ไม่แบบ
ถนอมบอด <laughs> อ่ะ
ถนอมเพราะว่าถ้า BoyBand ตีนี่อาจจะชิบหายกับบอสได้นะครับ
ใช่ครับผมชิบหายกับบอส
ไม่ต้องถนอมนานก็ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน มันจะมี2โหมดครับผมจะได้เห็นกันชัดๆนะ คือโหมดแบบโหมดเงือบๆแล้วก็โหมดแบบเปิดโหดฮะ
อ่า
นี่เปิดโหดแล้วฮะ
มาแล้วครับเปิดหอตัวหนึ่งนะครับ
โอ้เปิดโหดตัวหนึ่งครับซึ่งเปิดโหดตัวนี้แรงฮะค่อนข้างจัดเลยแหละ เปิดตัวหนึ่งแล้วฮะ
พูดเลยว่าสองตัวเนี่ยถึงแม้จะมีสายสัมพันธ์เชื่อมกันและกันแต่ว่า มันก็สามารถห่างกันไปเป็นกิโลได้นะครับ
ครับผมอุ้ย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 
ก็ตลกดีนะ มีสายสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแต่ก็ยาวไปถึงปลายโลกได้
เอาตายไปแล้วตัวหนึ่งครับ ตอนไหนวะ
ไงครับสายสัมพันธ์ขาดแล้วฮะ ไปตั้งแต่แค่เลเซอร์แมน
ยิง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  ยิง
ร้อยครับ
โอเคครับ เก็บ เหนื่อยเหนื่อยแป๊บ
โอเค
โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วสำหรับบอสที่ชื่อว่า ทวินสืบสานตำนานมวยไทย กูต้องหาให้ได้เลยเชี่ยมีคลิปนี้
เย่
นะครับผม นะโอเคนะครับผมก็บอสตัวต่อไปจะเป็นบอสตัวสุดท้าย นะครับผม
เย่ ของ
ของเวอร์ชันที่แล้ว <laughs> ไม่ใช่
เป็นบอสตัวสุดท้ายของโหมด hard เวอร์ชันที่แล้วนะครับซึ่ง
ใช่ครับผม
ถ้าตามหลัก Terraria แล้วใครที่ฆ่า3บอสได้ก็ถือว่าเหมือนคล้ายๆเคลียร์ Terraria เป็นหนึ่งช่วง
ใช่ครับผม เนาะ มันจะ
ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ Terraria ก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ
ครับผม อัปเดตไม่เกรงใจกูเลยไง
แล้วก็บอกว่าถ้าเพิ่มดวงจันทร์เข้ามาแล้วจะหยุดอัปเดตนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เพิ่มสักทีนะ
อ้าวเหรอ
กูก็อยากไปเดินเที่ยวดวงจันทร์แล้ว
ใช่ก็อยากไปเดินเที่ยวดวงจันทร์บ้างแล้วก็
ใช่แต่ว่าไม่ยอมเพิ่มไม่งั้นอดอัปเดตนะครับ
อ๋อ ก็ย้ายดาวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แต่เขากลัวเราย้ายดาวนะครับที่จริง
ครับผม
เราก็ควรย้ายแล้วล่ะนะช่างเถอะ
ที่จริงเรามียานอยู่ด้านบนครับแล้วก็เดี๋ยวก็กด Beam to Ship ขึ้นไปก็ได้นะครับ
บินทูชิปนะครับ
คนละเกมเลยสุด
ปิดเกมแล้ว
โอเคนะครับผมก็จะขอจบเพียงคลิป ผมเขา จะจบเพียงคลิปเท่านี้นะไม่ใช่ละจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะฮะก็จะบายกันนะครับผม
ลำบากมาก ครับบาย
บาย